โวยแม่งกูสุ่ม
อุ้ยอุ้ย
เละเอ๊ะเละเละอะไรมาให้ตามาเร็วเร็วเร็วมามามาเร็ว
ไอ้แบบนั้นอะมันล็อกแล้ว
เอามาเอามา เอามาเร็วเร็วไปเร็วไป
พันห้าพันห้า
มาเนี่ยลุกขึ้นดิลุกขึ้นใส่ไหมใส่ไหมใส่ดิใส่ดิใส่ยังไงวะใส่ไงวะใส่นี่เหรอ
พันห้าเพชรอะที่ต้องมีในตัว มันล็อกไว้แล้วไง ทุกคนที่เล่นเคยเล่นมาก่อนที่เคยเติมสายเติมอะเขารู้หมด
โอ้ยพี่เต้มันฟิตนะเนี่ยแกทำเนี่ย
มันล็อกไว้ให้เราให้เราได้ให้เอาให้หมด
เออ มาเดินมามาให้ตาเวลา
ให้เอาให้หมดทุกอันอะ
มาเร็วเร็วเอ้ยหงายท้องมันนั่งมันคับท้องมัน
ขอขอท่ามันก็พอแล้วเต้
มันคับท้องมัน
เต้ ขอท่ามันก็พอ
ไปหาหาตาเอาไปให้ตาเอาไป
จัดไป
มาให้ตาปอกให้มา
ผมอยากได้หมัดไอ้เนี่ยหมัดมันอะเท่
มาปอกส้มมา เอาส้มมาปอกมาเดี๋ยวสิลุกไม่ได้แล้วหนัก
โอ้ยไม่ใช้หรอก ลุกที่ มันล็อกไว้แล้วไง
ลุกไม่ได้แล้วหนัก
ดูตามมือ
คนต้องโชคดีจริงๆอ่ะ
เอาลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
ถึงจะได้
โอ้ย
ว้ายหลุดแล้ว
โอ้
อ่ะอมมา
ไปตา
มุดเลย
เอามาตามา
โอ้โหเก่งจังเลย
เอ อตุบวาย
ใส่ใส่
มัมเหรอมัม ให้ยายใส่ไปให้ยายใส่ให้ เอ้ยโยนแล้วเมื่อยแล้วเออ
ว้าว ว้าว
ตีกองตีกอง
พอได้แล้วมั้งแม่
โอ้
เออ
ยหัวทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตกเดี๋ยวหัวแตก